สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้พบกับบ่าวลาวเลยพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาหน่อไม้พี่น้อง หาหน่อไม้มาแกง นี่พี่น้อง หน่อไม้สดๆ เลยพี่น้อง กอนี่ สิหามาแกง แกงหน่อไม้กิน อยากกินหน่อไม้พี่น้อง นี่ก็หน่อไม้ออก ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ติดตามไปนำกันเด้อ นี่พี่น้อง หน่อไม้ขาว นี่ ตัวนี้ก็พ่น กินแกงหน่อไม้นำบ่าวลาวเด้อพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วหน่อไม้ออก นี่พี่น้อง หลังจากที่เฮาหาหน่อไม้มา <coughs> กอหนึ่งพี่น้องนี่ เฮาสิไปแกงเด้อพี่น้องเด้อ หากันอยู่ข้างเฮือนนี่แหละนี่ นี่พี่น้อง อันนี้หน่อไม้ ไปติดตามมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ หาหน่อไม้ก่อน นี่พี่น้องหน่อไม้ นี่อันนี้ก็มี เนี่ย โอ้ หน่อไม้พี่น้อง หามาแกงกิน ເອົາไม้ออกละ นี่อันนี้ นี่พี่น้อง รอติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอามันใหม่ก่อน สิแกะพี่น้องบัดนี้ สิแกะสิปอก ปอก เอาไว้แกง นี่พี่น้อง พี่น้อง เฮาก็สิ นี่พี่น้อง ปอกหน่อไม้พี่น้อง แกะหน่อไม้ แกง รอติดตามชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หามาได้หลายเติบเลยละ นี่ แล้วก็สิแกะ ช่วงนี้ช่วงโควิดพี่น้อง โควิดระบาด เลยบ่ได้ไปทางใด แล้วก็เฮาก็ออกมาหาหน่อไม้ หาหน่อไม้แกงกินพี่น้องเอ้ย กินธรรมชาตินี่แหละ กินแบบธรรมชาติมันจั่งปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมีพี่น้อง ปอกหน่อไม้ก็มีแต่หน่อ นี่พี่น้องเบิ่งนี่ นี่พี่น้อง นี่สิปอกแกงพี่น้อง หากอไม้สองกอพี่น้องเอ้ยนี่ สองกอ อยู่ในเฮือนนี่แหละ อยู่ในเฮือน ข้างสวน สวนบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิแกะสิปอก ปอกเมือแกงกิน ผู้ใดอยากตามมาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ตลาดดง ช่วงนี้ช่วงโควิดไปไสบ่ได้ ผู้ใดที่เข้ามากะฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตาม กดติดตามบ่าวลาว กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ หรือว่าคอมเมนต์มาได้เนาะ เพราะบ่าวลาวกะ ช่องบ่าวลาวกะอาจสิบ่ได้ดังเนาะ บ่มีหยัง แต่ว่าบ่าวลาวกะขอบใจเนาะ สำหรับผู้ที่ติดตามบ่าวลาวนะ ติดตามบ่าวลาวมาตลอด บ่าวลาวกะขอขอบใจเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้เนาะ ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวลาวสู้มาตลอด บ่าวลาวอาจจะบ่ได้มีคลิปลงดุเนาะ คือคนอื่นเขาเนาะ เพราะว่าต้นทุนบ่าวลาวกะสิบ่ค่อยมีคือคนอื่นเขาเนาะ และบ่าวลาวก็ดีใจเนาะ ได้ลงคลิปส่ำนี้เนาะ บ่าวลาวก็ดีใจ หรือว่ามีผู้ติดตามหากะฮอด 290 กว่าคนเนาะ บ่าวลาวก็ดีใจเนาะ ดีใจ ดีใจหลายที่มีคนติดตามบ่าวลาว ลาวก็บ่ได้หวังหยังหลายเนาะ หวังแค่อยากลงคลิปไปเรื่อยๆ เนาะ ให้หมู่เพื่อนได้เบิ่งเนาะ ได้ชมนำกัน วิถีชีวิตเนาะ การหาอยู่หากิน การหาใช้ชีวิตประจำวัน นี่เป็นหน่อไม้สดๆ เลย แล้วก็ออกมาจากกอหน่อไม้เนี่ย ปอกแล้ว แล้วก็สิยำพี่น้อง ยำหรือว่าสับ สับแล้วก็สิเอาไปต้ม สิแกง แกงเองพี่น้องมื้อนี้ ลงมือเอง งาม หน่อไม้อ่อนๆ นะ มา มีแต่หน่อไม้ขาวพี่น้องเอ้ย มันหากก็ออก ฝนตกหว่างหนึ่ง ถ้าสิถืกยามฝนนี่แฮ่งออกหลายพี่น้องเอ้ย หน่อไม้นี่ บ่ได้อึด มีแต่ไม้ไล่ หน่อไม้บง ถ้าฝนตก ช่วงยามฝนนี่ อ้อมเฮือนอยู่นี่ เดี๋ยวบ่าวลาวมันอันนั้นหลาย ออกก็หลาย บ่าวลาวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้มันหากก็เริ่มออกพี่น้อง นี่พี่น้อง หน่อบักใหญ่ เข้าป่าหาหน่อไม้ ป่าก็บ่ไปกล้าไกลดอก ป่าข้างเฮือน ตามชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องนี่ หน่อไม้ก็ได้หลายเติบนี่ บ่าวลาวสิยำ รอติดตามชมตอนบ่าวลาวแกงเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ส่ำนี้